สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรม และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งพวกเราทราบกันดีรู้จักท่านกันดี นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทั่วโลก และในประเทศไทย มีมากมายมหาศาล นับกันไม่ไหวครับ ลูกศิษย์ของท่านที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติพระกรรมฐาน ตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านล้วนเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกท่านครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เคยกล่าว ไว้ว่า หน้าที่ของลูกในชีวิตที่เหลืออยู่คือ ตามพี่น้องกลับบ้าน มันเป็นหน้าที่เดียวที่พ่อจะมอบให้ลูก เราจะกลับบ้านกันทุกคน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียว เพราะเราคือพี่น้องกัน จำให้ดีนะลูก ใครเขาจะว่าอย่างไร จะว่าผิดทางหรือถูกทาง ไม่ใช่หน้าที่ของลูกจะไปโต้ตอบกับใคร หน้าที่ของลูกทุกคนคือ ตามพี่น้องกลับบ้านให้หมด ส่วนคนอื่นหากเขายอมรับการสงเคราะห์ ก็ช่วย ถ้าเขามาเพื่อทิฏฐิมานะจงอย่าสนใจ ตามพี่น้องเรากลับบ้านเท่านั้น คือภาระของลูก ครับตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เคยกล่าวไว้ คำว่าบ้าน ก็คือพระนิพพานนั่นเองครับ ตามพี่น้องเรากลับบ้านก็คือตามพี่น้องของเราทุกคน กลับไปพระนิพพานกันให้ได้ นี่แหละครับในชีวิตของผมที่เหลืออยู่ อาจจะไม่นานนักเพราะ ว่าความตาย วิ่งเข้าหาเราทุกลมหายใจเข้าออก เรา หรือผมพอจะมีความสามารถเล็กๆน้อยๆ ในการปฏิบัติพระกรรมฐานทั้งหลาย ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่ง ท่านก็ได้รวบรวมเรียบเรียง คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสั่งสอนพวกเราอีกทีหนึ่ง ผมก็พยายามจะพาพี่น้องเราทุกคน ที่ไม่มีทิฏฐิมานะ กลับบ้านด้วยกัน คำว่าบ้านก็คือพระนิพพานนั่นเองครับ คลิปต่างๆที่ผมทำมา ประมาณร้อยกว่าคลิป เกี่ยวกับธรรมะคำสั่งสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เกี่ยวกับกรรมฐานการปฏิบัติธรรมต่างๆล้วนอยู่ในคลิป ที่ผมลงไป ทั้งหมดนะครับ พวกเราพี่น้องกัน หรือลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือท่านพุทธศาสนิกชน ที่ คิดจะปฏิบัติพระกรรมฐาน ในแนวทางที่ถูกเพื่อมุ่งสู่พระนิพพานนั้น สามารถที่จะค้นคว้า ในคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมได้ลง YouTube ไว้นะครับ ท้ายนี้ผมฤทธิ์ผ่านฟ้า จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ตามพี่น้องเรากลับบ้านกันทุกท่านทุกคน นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ